พามาชม Toyota Yaris นะครับ อัปเกรดหลอดไฟหน้าใหม่นะฮะ เราแถมหลอดไฟหรี่ให้ด้วยฮะ เปิดไฟหรี่ฮะ เปิดไฟหรี่แล้วนะครับ ไฟหรี่เป็นแสงสีขาว หกพัน Kelvin Color นะฮะ เป็นแสงสีขาวนวลแบบนี้ฮะ เปิดไฟหน้าครับ ไฟหน้าออกจากลูกแก้วนะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง รหัสไฟหน้าครับ อ่า ต่อมาเปิดสปอตไลท์ครับ เปิดไฟตัดหมอกเรียบร้อยฮะ แสงสีขาวเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ทั้งชุดแบบนี้ฮะ ติดตั้งไฟกับเรานะฮะ เราตั้งไฟให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เครื่องตั้งไฟถูกต้องตามมาตรฐานกรมการขนส่งเลยนะครับ มาดูฮะ นี่ไฟ นี่ครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำนะครับ ขึ้นมาเกือบร้อยเลยนะฮะ ใช้ แอล ซี ทู นะฮะ ส่วน สปอตไลท์ Fog Lamp นะครับ เลือกเป็น Bare นะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดไฟสูงฮะ ยกไฟสูงให้หน่อยครับ โอเคครับ เปิดไฟสูงครับ โอเคครับ ไฟสูงนะฮะ ไฟต่ำครับ โอเคนะครับ สูงต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวทยอยปิดนะครับ เป็นแสงสีขาวปิดสปอตไลท์ครับ ปิดไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะฮะ ปิดไฟหน้าครับ ปิดไฟหรี่ครับ โอเคนะฮะ รับประกัน สอง ปีนะครับ ตั้งไฟให้ฟรี ใครสนใจ walk in หน้าร้านได้เลยครับ